เฮ้ยมาลี มาลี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 อยู่นี่
Why are you running? Why are you running?
มันนึกว่าผมเป็นผีเว้ย ไอ้ตามุดท่อไอ้
ใครครับ
เฮ้ยเฮ้ยคิงคิงมึงเดิน
ตามุดท่อ
ไม่
ตามกูทำไมหลายทีแล้ว
ไอ้ตามุดท่อ
โอ้เต็มกราฟ
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนทราชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยมาเล่นเกม Among Us นะครับก็คือเกมตอแหลหรือว่าเกมฆาตกรนะครับก็วันนี้นะครับพี่เนี่ยมีคนมาเล่นด้วยก็คือมีผมมีมาลีมีตั้มแล้วก็ลูกแคนผมแล้วก็นัดนะครับก็คือทั้งหมดเจ็ดคนนะครับทุกคนโอเคนะครับเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับโคตรฮาแน่นอนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะปั่นไอ้ตะให้แบบหัวร้อนให้สุดๆให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับโอเคปะ
ตอนนี้เราอยู่บนยานเนี่ย
ตาตาตาเคยเล่นปะเนี่ย
แอเรียที่ห้าสิบเอ็ด
ยานไอ้
พร้อมยังพร้อมยัง
ชามาเลตลู
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วยังไม่เคยเล่นครั้งแรกเลย
พี่เออ
เย็ดเอาอะไอ้ตามึงใส่หัวอะไรอะตา
โมฮอค
ไอ้ตัวตุ๊กตุนไอ้ตัวตุ๊กตุน
เฮ้ยอยู่ใกล้กู
มา กูกดแล้วกูกดแล้วแล้ว
อะไร
เอ้ยผมเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยว่ะ
กู
ปิดเสียงนะปิดเสียงนะ
ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียงใช่
โอเคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียง มาผมเป็นผีนะครับทุกคนผมเป็นผีเดี๋ยวผมเนี่ยจะ skill ตอแหลผมเนี่ยแม่งค่อนข้างที่จะสุดยอดนะครับ มาครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย โอเคผมจะไม่ฆ่าไอ้ตั้มนะครับ ผม จะฆ่าเพื่อนผมคนแรกเลย เฮ้ย โอเค
โอ้โอ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมผมเห็นพี่คินเดินเดินไอ้เนี่ยเดินผ่านผมไปอ่ะ
ใครใครเมื่อกี้ผมอยู่กับพี่มารีนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ผมอยู่
มึงฟังกูกูกูก็เห็นเหมือนกันกูฟังกูกู
ผมไม่เห็นใครเลย เดินผ่านพี่คิง
เออ
กูเห็นไอ้ตาฆ่า
ไม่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 
กูยังไม่ได้ฆ่าเลยกูกูอยู่กับเอเอดีอ่ะ
ผม เออใช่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 ผมอยู่
อันดับอันดับพลอ่ะกูทำเคสอยู่
กูเห็นกูเห็นไอ้ตาฆ่าแต่กูเห็นไอ้ตาฆ่า
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่ตาอยู่กับผมพี่ตาอยู่ใน
ผมเพิ่ง
เออถามเอ็กดู
ห้องกับผม
เอ้ย
พี่ตาอยู่ในห้องกับผม
กูไม่
แต่เมื่อกี้ผมเห็นพี่คินเดินเดินผ่านไปนะ
มั่ว เออกูว่าไอ้คิงนะ
แต่ เออแต่
ไอ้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 คิงเฮียอะไรไอ้คิงเฮียอะไรไอ้
พี่คิงอยู่กับผมครับเมื่อกี้
เออกูอยู่กับไอ้ตาไอ้ไม่กูอยู่กับไอ้ตั้ม
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เออแต่กูคิดว่ากูคิดว่าไอ้ตานะ
ใครอ่ะ
เอาไอ้ตาอะไรไอ้ตาเดินอยู่กับไอ้เอ็กอยู่
ไม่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 อย่าอย่าอย่า
ไม่แต่กูคิดไม่แต่กูคิดแค่ความคิดกูกูคิดว่ามึงไว้เพื่อน
ถามดูดิ
เมื่อกี้พี่มารีอยู่กับใครครับ
อยู่กับกูอยู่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 กูใช่ทำทำเคสอยู่ทำเคสอยู่
อยู่กับอยู่กับเอ็กครับกูทำเคสอยู่ครับทำไมหรอมารูดบัตรครับ เออ
รูดบัตร
ใช่เหรอครับ แล้วเอ็กซ์อยู่ตรงไหนครับทำ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
กู
ห้องเดียวกันเนี่ย
ไม่ตามหรือเปล่า
ไม่ไม่
เอ้ยแต่
ครับ
เอาจริงจริงจริง
ว่าห้องมันใกล้ๆกันนะ
เอางี้เอางี้ฟังกู
ไม่ครับต้องอยู่กับพี่คิง
กูว่าไอ้ตั้ม
ใช่ กูกูกูอยู่กับมึงตั้มกูคิดว่าไอ้เอ็กกูคิดว่าเอ็กกูโหวตเอ็กเลยกูโหวตเอ็กแล้วกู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 
ไม่ผมผมไม่ได้ อ่ะผมโหวตเอ็ก
แล้วเอาเรามาเสียใจ
ว่าเอ็กชัวร์
เอ็ก
เธอเอาเอา
ไอ้เอ็กอยู่กับกูเอ็กอยู่กับกู
ใช่
กูคิดว่าเอ็ก
ผมอยู่กับพี่มาลี
ผมว่าพี่มารีกับเอ็กแหละ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่กูคิดว่า
อยู่ไอ้ไอ้นัดอะไรอีก
ใช่
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
มั่วไปเรื่อย
ใช่ใช่
ไอ้ตั้มมา
เมื่อกี้ตั้มกูอยู่กับมึงถูกไหมตั้ม
อะไรผมอยู่กับพี่คิง
ไอ้เอ็กหรือเปล่าเมื่อกี้มึงจะเดินมาหากูด้วย
เออ นี่ไอไอเอ็กตายจบ
ไม่
นี่ไงจบเงียบ
แค่นั้นแหละเงียบ
โอเค
จบเงียบเงียบ
เอ็กใช่
โอ้
เกมจบสักที
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าว
ก็บอกแล้ว
โอ้ไม่ใช่โอ้โห
เฮ้ยปิดไมค์ดิ
มันมันร้องกันใหญ่เลยไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะตามไปตานะ ตามไปไหนวะ โอเคนัดอยู่นี่ผมผมค่ายนัดเลยเดี๋ยวผมค่ายนัดเลย ไอ้เหี้ยมันจะไม่มีให้คิวนี่หว่า มาลีอยู่นี่ ผมอยากค่ายมาลีว่ะแต่ผมอยากเก็บมันไว้ปั่นว่ะผมอยากเก็บมันไว้ปั่นเดี๋ยวผมจะเก็บ ไอ้ตาไว้ปั่นก่อนนะครับทุกคนผมเดินอยู่แถวนี้แหละเดินอยู่นั่นแหละ ตามอยู่นี่ค่ายตามเลยดีกว่าโอเค เอาผมชนะแล้ว
เอ้า
เอาชนะแล้วเหรอ
เอ้า
ฮะ
ชนะแล้วเหรอ
หมดแมปเลยเหรอ
เออ
เออ
คิวพี่รอคิวพี่
อะไรวะ
<laughs> กูเป็นกูเป็น
ว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็เห็นไม่มีใครเดินเลยกูงง
สวยครับพี่ชาย
เออ
อะไรวะ
สวยครับพี่ชาย
เบื่อวะ
เออทำไมมันหมดเมียบเลยวะ
เมื่อกี้กูเป็นผีเมื่อกี้
อะไรวะ
ไม่ไม่แล้วคือเมื่อกี้มีคน
กูเป็นผี
เอาแล้วมันชนะได้ไง
ตายแล้วไม่มีใครอยู่กับใครเลยเหรอ
อะไรนะ
โดนพี่คีข้ามหมดเลยไง
ไอ้คินด้วยไง
อะไรวะ
เออ
แล้วเดินอยู่ข้างๆกูด้วยนะไอสัตว์เดินตอกต่อยอ่ะ
อ้าว
กูก็ว่าเดินไม่เจอใครเจอแต่พี่คิง
โอ้ยเหี้ยเดินเดินดีดีกูตายไอ้เหี้ยดีกูแพ้
เออ
อืมควายใครไปโดนโง่ให้เขาฆ่าก่อนวะไอ้เหี้ย
ใครวะใครไอ้เมียกูไอ้สัตว์
โดนกูฆ่าไง
เมียกูโดนฆ่าก่อนเลยอ่ะ
ใครก็อยากฆ่าเมียอยากแทงเมียมึงทุกคนเนี่ย
โอเค ได้ ทีหลังเข้ามาดิ
อย่ามาอยู่ใกล้กู
ตัดออกซิเจนอะไรเงี้ย
เหมือนตัวพี่ตาวอ่ะ
มา
ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดเราไม่ไปซ่อม
เฮ้ยพอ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 ปิดไมค์ปิดไมค์เลยมาครับทุกคนอันนี้คือเกมที่สองนะครับเมื่อกี้ผมเป็นผีนะครับผมอยากเป็นผีต่อวะทุกคนแม่งแม่งสนุกมากเลยถ้าเป็นผีอะ โอ้ยผมเป็นคนว่ะ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill การเป็นคนแบบเทพๆให้ดูนะครับทุกคนเฮ้ย ใครใครเอ้ยมันปิดออกซิเจนใช่ปะ ไอ้ตั้มเป็นผีชัวร์ผมว่าไอ้ตั้มเป็นผีชัวร์ ไอ้ตั้มเป็นผีชัวร์ไอ้ตั้มเป็นผีเฮ้ยกูว่าไอ้ตั้มเป็นผี
โอ้โอ
โอ้โอใครตาย
อ้าว
โอ้โอ
นะ
อ้าว
ไอเอ็กตายโอเค
เอกตาย
เอาใครไปเนาะ
ใครเป็นคนกดวะไอ้นัท
ผมผมเมื่อกี้ผมเดินตอนแรกอะ
อ่ะมึงเดินผ่านใครนัด
ผมไอ้เนี่ยผมเห็นพี่คินไอ้เนี่ยแต่ผมว่าไม่ใช่พี่คินนะเพราะเพราะว่าเขาไอ้นี่กดไอ้นี่อยู่
เพราะว่ากูไม่กูกูไล่ทำเคสอยู่กับนัท
อ่ะมึงมึงคิดว่าใครไอ
กูก็เดินตามหลังไอ้นัทแล้วก็
ไอ้นัด
กูเดินกูเดินอยู่กับไอ้ตั้มอ่ะ
ออกมา
ผมเดินผ่านศพไปผมกะว่าจะรีบไปกดออกซิเจน
ว่าไอ้ตั้ม
กูคิดว่ามาลี
โอ้กูอีกแล้ว
ผมคิดว่าไอ้ตั้ม
กูอยู่กับไอ้นัท
เมื่อกี้เห็นพี่เดินสวนกับผมไปอ่ะ
ไม่ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทอยู่กับกู
ไอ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 นัดมึงคิดว่าใคร
ผมว่าพี่มาลีเพราะเขาเดินสวนกับผมไปอ่ะ
อ่ะ
เดินสวนเฮียอะไรกูมาทำเคสอยู่กับไอ้ตั้มกูเดินตามหลังมัน
ผมเห็นพี่ตา
โอ้
แต่ผมเห็น
แบบแบบแต่แต่ว่าไม่
เอาแล้ว
พี่นะ
ได้เดินอยู่ด้วยกัน
แต่เนี่ย
จริงกูคิดว่ามาลีเป็น
แต่ผมแค่เห็นผ่าน
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะกูคิดว่า
ใช่
เว้ย
มาลีเป็นทุกคนคิดเหมือนกูไหม
มึงเป็นเองหรือเปล่ามึงเป็นเองมึงอะเป็นเองหรือเปล่า
ไม่กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นตากูไม่ได้เป็น
เหมือนรอบเมื่อกี้อะไอ้เฮีย
ไม่โอ้โหกูไม่ได้เป็นรอบเนี้ย
กูอยู่กับอ่ะเหมือนกูอยู่กับไอ้เอ็ก
มึงฟังกูนะเว้ยกูไล่ทำ quest กับนัดอยู่อันนี้อันนี้นัดเมียกูกูไล่ทำ quest กันตลอดเลยกูคิดว่ามาลีจบแค่นั้นแหละ
มึงถามไอ้ อ่ะ
อ่ะเอางี้ไอ้ตั้มคิดว่าใคร
โอ้
เออ
ไม่รู้ล่ะ
เอาอีกอะ
ผมว่าพี่มาลีเพราะเขาเดินสวนกับผมไป
ขอโหวตตามเกมเลยแล้วกัน
ไวคิงกูขอรอบหนึ่ง
กูว่ามาลีกูว่ามาลีกูขอรอบไอเอ็กเอ็กเชื่อกู
ไอ้นัทเอ็กกูขอรอบหนึ่ง
ผม
นัดเชื่อกู
รอบเดียว
ว่าพี่นัทผมว่าพี่นัท
ผมกดโหมดไปเลยพี่ไม่ทันแล้วพี่
เออกู
ว่าโอเคมาลีไป
เว้ยน่าเบื่อ
จ้า
เป็นปะ
เอ้า
ใช่ไอ้ตาเป็นไอ้ตาเป็นเป็นไงอ่ะเชิญ skill ตอแหลก็เทพอยู่แล้ว
ผมไปอ่ะผมบอกแล้ว
เฮ้ยปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ผมคิดว่าอีกคนหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นตั้มนะครับทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นตั้ม ผมคิดเฉยๆนะผมคิดว่าน่าจะเป็นตั้มนะคิดว่าน่าจะเป็นตั้มเฮ้ยไม่ใช่มันไม่ฆ่าผม ใครวะอีกคนหนึ่ง ใครวะ ไอ้ตาเริ่มหัวร้อนแล้วทุกคน โอเคนี่น่าจะกินคอม quest อยู่ เฮ้ยตั้มเข้ามา โอเคคินไม่น่าใช่โอเคคินไม่น่าใช่ เฮ้ย อ่า
โอ้โอ้
เออเออฮัลโหลครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ไอ้กดไม่พูดก่อนวะ
อ่ะ
เออ
ไอ้ตั้ม
อ่ะกูคิดว่าไอ้ตั้ม
เหตุเกิดจาก
กูคิดว่าตั้ม
ผมก็คิดว่าตั้มผมเป็นคนกด
จากอะไรเหตุผล
ใช่
มึงไม่มีเหตุผลกันเลย
ผมไม่กูคิดว่าตั้มจริงๆเพราะว่ากูอยู่กับคินอ่ะมึงฟังกูกูอยู่กับคินกูอยู่กับคินแล้วคินอ่ะไม่ฆ่ากูโอเคปะ
ผมก็เดินเดินตามพี่คิงนะ
ผมทำ ผมไล่ทำ
กูว่าเมียไอ้คิงอ่ะเป็นณัฐวดีอ่ะ
กูว่าไม่น่าไม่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 น่าใช่นัดกูกูคิดว่าตั้ม
เอาเหรอกูไม่ได้แล้ว
เออไอ้ตาไอ้ตาไอ้ตาเงียบโอเคไอ้ตาหลุดเมื่อกี้นี้แสดงว่ามันจะช่วยไอ้ตั้มร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมจริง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 ไหมคิน
ใช่พี่
อ่าโอเคกูไอ้ตั้ม
เลยนะมึงมั่วกันอะอยู่ๆมึงจะจะอยู่
กูไอ้ตั้มกูไอ้ตั้ม
กูมั่วไปหมดเลยอ่ะ
กูไอ้ตั้ม
ไม่มีมูเลยอ่ะ
กูไอ้ตั้ม
เนี่ยเล่นโคตรมั่ว
กูคิดว่าไอ้ตั้มชัวร์
เนี่ยดูดิอยู่ๆจะโหวตก็จะมั่วไปหมดเลยอ่ะ
ไอ้ตั้มเป็นปะนี่เป็นด้วย
ก็น่ะมั่วกันอ่ะ พี่ตาก็โง่แหละเห็นไหมล่ะ
เอากูโง่อะไรกูไม่รู้
ไอ้พวกเนี่ยมันหมายปองแต่เราอ่ะ
โอ้ย
มามาเข้ามาต่อกูอยากเป็นผีมั่งว่ะ
ขาดใครวะ
ขาดขาดใครอะเอ็กอะ
เข้ามา
โอเค
ไปพี่
ปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ ผมไม่ได้เป็นผีแล้วว่ะทุกคนแต่ว่าผมก็จะเล่นสไตล์เดิมก็คือผมจะปั่นมาลีให้มันหัวร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำ quest ก่อนให้มันดูเนียนๆนะครับทุกคนเฮ้ยมาลี มาลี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 อยู่นี่ เอาวิ่งหนีผมมา
Why are you running? Why are you running?
มันนึก มันนึกว่าผมเป็นผีเว้ย เดี๋ยวผมปัดมันเลยฮัลโหล
ว่าไงครับ
ไอตามุดท่อไอตามุดท่อ
คิงคิงมึงเดินตามกูทำไมหลายทีแล้ว
ไอตามุดท่อ
ฟังผมนะฟังผมนะ เห็นเลยไม่ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่พี่ตาเป็นคนทำ
อ่ะ
โอ้
เห็น
มุด
อีกแล้ว
เลยเห็
ท่อมุดท่อ
ไอ้เหี้ยควยกูได้เล่นเกมเดียวควยแม่ง
นเลยเห็นเลย เห็นเลย
ไอ้คิงอะเป็นคนเดินตามกูควยใครไม่เชื่อกันแล้วแต่กูขอรอบนึง
เห็นเลยผมเห็นพี่ตาผมทุกคน
หมดหมดหมด
ควยเอาแล้วแต่เถอะไอ้เหี้ยมุดท่อพ่อมึงเนี่ยมึงอะเป็นหรือเปล่า
ฟังผมนะผมอยู่ห้องกล้องวงจรปิด ผมเห็นผมเห็นจริงๆพี่ตาผมเห็นพี่ตาเลยอยู่ผมอยู่กล้อง
ควยแม่งหลายทีแล้ว แสดงแสดงไว้ตั้มตอแหลกูไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
ไม่
มุดท่อ
ผมเห็น
แต่แต่กูเห็นมึงมุดท่อ
กูตายรอบเนี้ยฝังด้วยนะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้มุดพี่ไม่ได้มุดแต่พี่วิ่งตามพี่วิ่งตามไอ้นัท
ตั้ม เออเดี๋ยวถ้ากูไม่ได้ไปรอบนี้ฝากไอ้ตั้มด้วยคนแรก
โอเคครับ
อะไร
ถ้าใครมีใครตายฝ่ายตั้มคนแรก
ก็ ก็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 ผมเห็นกล้องอ่ะ
เออ
ผมผมพูดตามผมพูดตามกล้องอ่ะ
เออ โอ้เต็มกราฟกูเต็มกราฟถ้ากูไม่เป็นฝ่ายตั้มด้วยนะคันต่อไปอ่ะ
โอเคโอเคพี่
ไม่ไม่กูดูกล้องจริงๆนะเว้ย
เนี่ยไอ้แม็กกูไม่ได้เป็นควย
ใครเป็นวะไอ้เหี้ยแต่กูคิดว่ามึงเป็นจริงๆมึงมุดท่อจริงๆตา
น่าเบื่อ พอปิดเสียง
ไอ้เหี้ยว่ะทุกคนถ้าผมเป็นผีจะสนุกขนาดไหนวะทุกคน โอ๊ะ ใครโหวต
ทุกคนไอเอ็กไอเอ็กเดินตามผมไม่หยุดเลยสองห้องแล้วแต่
อะไร มึงมึงอ่ะมึงเดินตามกูไอ้ตั้ม
มันมันตามผมไม่หยุดไม่มีคนอยู่
มีส่วน
ไปตายเงียบไปตายเงียบ
เออ
สรุปสรุปใครเป็นสรุปใครเป็นสรุปใครเป็น
ครับคุณพูดไม่ได้ครับ ไอไอไอสีเขียวไอสีเขียว
ไอ้ตั้มไม่ไม่ไม่ ผม
ไม่
วิ่งตามผมอัตพลอ่ะ
พูดจริง
อ่ะโอเคกูไม่รู้นะ
มันเดินตามผมมันเดินตามผมอันนี้ผมพูดจากใจ
แล้วทำไมกูไปฆ่ามึงล่ะไอ้ตั้ม
อ่ะ
เอาก็ไม่รู้กูไม่รู้แต่มึงเดินมึงอาจจะรอ
ทำไมกูเดินตามมึง
แต่กูแต่แต่กูเชื่อมั่นกูเชื่อมั่นในน้องกูน้องกูไม่
เวลาวิฆ่าไง
โอ้
ตอแหลอยู่แล้วไม่คิดคดไม่ตอ้แหล
โอ อ่ะผมว่าผมบริสุทธิ์ผมประกันผมบริสุทธิ์แค่นั้นละบริสุทธิ์
โอเคโอเคบริสุทธิ์มึงมึงคิดว่ามึงเป็นคนบริสุทธิ์ใช่ไหมโอเค
บริสุทธิ์ก็จัดการเลย
เออ
โอเค
ตา
โอ
บริสุทธิ์สามกราฟ
โอเค อืม
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แน่
โอเคใช่ใช่โอเค
บอกแล้ว
เหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึงปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ อีกคนนึงเป็นใครวะที่รักเป็นไปเนี่ย
Nope.
เออไม่ได้เป็นโอเค เหลือคนนึงนะครับทุกคน มาลีตอนนี้มันเริ่มหัวร้อนแล้วนะครับทุกคนคือผมถ้าผมถ้าผมพามาเล่นเกมนี้ต่อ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 ไปนะมันคงจะเป็นบ้าตายนะครับทุกคนเหลือใครวะเนี่ย ให้ผมลองมั่วเลยไหม มาผมมั่วเลย อ้อแพ้แล้ว
โอ้โหกูว่าละเอ็กเป็น
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้นัทเป็นไอ้เหี้ย
เราจะไม่มั่วใส่กัน
โอเคโอเคกดแล้วกดแล้วกดแล้วเงียบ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 
โว้ยไม่ใช่มาโหวตมั่วควยกูกูไปซ่อมไฟทั้งสามสี่ที
เงียบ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  โอเค
น่าเบื่อไอ้เหี้ยตาผิดตลอดยึดแม่
ผมเป็นไก่เอ็กผมเป็นไก่เอ็กมา โอเคผมจะไม่ฆ่าไอ้ตานะผมจะพยายามใช้โหวตไอ้ตาเอาเดี๋ยวผมไล่ฆ่า โอเค โอเค โอเคผมฆ่าเสร็จแล้ว โอเค
ทุกคนฟังผมนะครับ
พี่พี่รู้ช้าแล้วพี่รู้ช้า
ใคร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 
ทุกคนฟังผมนะครับ
อ่ะใคร
ครับ
มีคนเข้าไปห้องกับพี่นัทแต่ผมไม่เข้าใจว่าเป็นพี่คิงหรือว่าไอไอเอ็กผมไม่เข้าใจว่าเป็นใคร
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรกูกูกูยังไม่เข้ากู
กู
สีเหมือน
ไม่เข้าไปกับ
กูกูกู
เหมือนกัน
ใครเลย
กูกูกูยังไม่เข้านะตา
ไม่ใช่พี่คิงไม่ก็พี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผมแน่นอน
เฮ้ยตั้มกูยังไม่เข้าเลยนะ
ไม่ใช่ผมแน่นอน
มึงเห็นตัวตัว
กูอยู่ในห้องแอดมินนะกูไม่รู้นะ
ตัวตัวสีอะไรตัวสีอะไรตัวสีอะไร
ทุกคนฟังผมนะเอ็ก
ของผมตัวสีเขียวของผมตัวสีเขียว
ห้องด้านล่างห้องด้านล่างซ้ายมือด้านล่างกูเห็น
ไม่ผมไม่ได้เข้าไปผมไม่ได้เข้าไปแน่นอน
กูกูเห็นกูเข้าไปอีกทีไม่มีคนแล้วแต่พี่นัทตาย
เออไม่ผมไม่ได้เข้าไปผมผมอยู่ห้อง
อ่า
ไม่พี่ตะก็ก็ก็เอ็ก
อันนี้เลยผมอยู่ห้องใหญ่เลย
พี่ตาพ่อมึงอะกูอยู่ห้องแอดมินไอ้ควาย
เอาแล้วแล้ว
ไม่อ่ะมึงกูแค่
แต่
ไอ้ตั้มมา
อันนี้
ไม่แต่แต่น่าจะเป็นเอ็ก
ตอแหลหรือเปล่าแล้ว
เออ
แค่ความคิดกูนะอ่ะ
แต่น่าจะเป็นเอ็ก
ห้าสิบแล้วไป
ไม่
แต่น่า
กด
ไม่ไม่
ไม่
จะเป็นเอ็ก
ไอ้เหี้ย
ไม่ฟังกูดิฟังกูฟังกูฟังกู
อันนี้อยู่ห้องแอดมินอยู่อยู่ห้องแอดมินอันอันนี้อยู่ห้องแอดมิน
กูคิดว่านะน่าจะเป็นคนเสื้อสีชมพูตัวตัวสีชมพูเพราะมันเดินมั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 นเดินตามมันมันเดินตามนัดตอนแรกอ่ะ
ใช่ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
หมดเลย
ใช่ใช่ผม
งั้นก็หมดเลย
โอ้
ว่าใช่
ก็
ใช่
เห็นไหมอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเออ
อ่ะไอไอไอตาไอตาอ่ะอ่ะตาพูดดิอ่ะตาพูดดิตาพูด
ไม่พี่มาเรียนนี่เราเล่นตามเกมตามเกม
เออ
ดิกูตาคิดว่าใคร
เอ้ยมันมันมันกดทันไหมอ่ะถ้า
ไม่ไม่พี่ตะ
อ่ะ
มึงฟังกูนะ
ไม่
อ่ะอ่ะกูจะฟังมึง
กูมาซ่อมห้องแอดมินกูยังไม่
อ่ะ
ไม่ใช่พี่รู้หรอพี่รู้หรอห้องไหน
ทำอะไรกูรูดบัตรกูถามแอดมินว่ารูดบัตรยังไง
รูดบัตรละมุดไหมมุดไหมมุดอ่ะ
ไม่
มุดอะไรวะ
เออ
ก็กดอ่ะไอ้เข้าไปท่ออ่ะ
อ๋อ กูทำไม่เป็น
เออ
เอา
อ่านเห็นไหม
เอ้า
เอา
ตาแรกรู้
เห็นไหมล่ะเออ
กูเลยกูไม่ได้เป็นกูเลยทำไม่ได้
หลุดนะหลุดนะ
เห็นไหมเออแล้วแต่ไอ้เหี้ยเอามาเถอะ
มึงหลุดเหรอ
พี่ตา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 เป็น
ไอ้เหี้ย มึง มึงเชื่อกูไอ้ตั้มแน่นอน
กูพูดจริงผมพูดจริง
เออ
กูบอกไอ้ตั้มเออเอาแล้ว
จากใจ
โอเคกูกู
แต่กูไม่
อ่าทุกคนมึงจะเชื่อใครก็แล้วแต่แต่กูพูดจริงพี่นันตาย
เอางี้กูดกูดกูไอ้ตั้มด้วยกูไอ้ตั้มด้วยอ่ะ
ถ้าไอ้ถ้ากูตายฝากสารต่อไอ้ตั้มต่อฝากสารไอ้ตั้มต่อ ถ้ากูตายฝากสารไอ้ตั้มต่อ
โอเคโอเค
เห็นไหมกูไม่ได้เป็น เห็นไหม โอ้ยฝากสารไอ้ตั้มต่อ
ไอ้เต้าเลย
โอเค
ฝากสายตั้มต่อว้ายลมเสียวว่ะ
เออ เดี๋ยว
มาครับทุกคนตอนนี้ ไอคินอยู่นี่ <laughs> โอเคไอคินเป็นผีกับผมนะครับเอ้ยไม่ใช่คินนี่เป็นไอเอ็กดิ โอเคผมชนะแล้ว
โอ้กำลังไปโหวต
กูว่าแล้ว
ไปโหวตพี่
กูว่าแล้ว
น่ะผมบอกแล้วไอเอ็กเป็นไงล่ะ
กำลังจะไปโหวตพี่เอ็กเลยเฮีย
ผมบอกแล้วเป็นไอเอ็ก
ไอ้ตั้ม
พ่ออะ
ผมบอกแล้ว
มึงเปิดก่อนนะตั้งแต่แรกกูซ่อมจะเสร็จอยู่แล้ว
ไม่แต่ผมพูดว่าเป็นไอเอ็ก
ลุยดอกทองอีกลี่เย็ดเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวมีเกม
ก็ไอ
เกมเร็วยังไงกูชอบ
ไม่ก็ก็ไอเอ็กอะมันมันไม่พูดเลยผมและพี่พูดอะ
เออพี่เอ็กอะ
เล่นเพื่อพ่อมึงไงฮะ
ผมก็ ก็ก็พี่เขีย
กูซ่อมอยู่กูกูเล่นจนกูโมโหเองแล้วนะไอ้สัตว์
โอเคนะครับผมก็โคตรฮาเลยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้และอยากให้พี่เล่นอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โคตรฮาจริงว่ะทุกคน